ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ วันนี้ครูปอจะมาสอนอย่างรวดเร็วนะคะ วิธีการสร้างใบงานแบบลากวางนะคะอ่ะเข้าไปที่เดิมค่ะ Make Interactive Worksheet นะคะ ไปที่ Get Start ค่ะ เลือกไฟล์อืมอ่ะแล้วก็กดอัปโหลดค่ะอ่ะ name แล้วก็ลากมาไว้ใต้รูปนะคะคำศัพท์แต่ละคำลากมาไว้ใต้รูปภาพ เราต้องทำกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ ของแต่ละคำเลย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะคะ วางถ้ามันไม่เยอะเราก็สี่เหลี่ยมเราสามารถปรับได้ตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะปึ๊บอ่ะประมาณนี้นะคะ เราก็มาสี่เหลี่ยมใต้รูปภาพก่อน Oh my god เมาส์ไม่ค่อย เมาส์ เมาส์ก็จะไม่ค่อยดีนิดนึง หลุดไปหลุดมาอันนี้แบบลากวางนะคะ เราทำสี่เหลี่ยมให้เสร็จก่อน เพื่อความสวยงามสี่เหลี่ยม เราต้องทำสี่เหลี่ยมให้มันแบบว่าเท่ากันทุกๆทุกๆข้อนะคะ ใบงานเราก็จะออกมาสวยงาม อ่ะ เรามาดูอันแรก อันแรกก็คือ ตัวที่เรา ตัวที่มันจะต้องเป็นตัวที่เราลากมันมานะคะ ให้เราใส่คำว่า dark dark นะคะ D โอ้ย D R A G dark แล้วก็โคลอนค่ะ จุดสองจุด เห็นไหมคะ dark colon หนึ่งนะคะ ก๊อปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราก๊อปมาก่อน อันนี้ก็เป็น dark colon สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก ส่วนตัวรูปภาพคือตำแหน่งที่คำศัพท์จะต้องมาวางนะคะ รูปนี้เป็นรูปส้มนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า orange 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 ก็คืออยู่ dark one ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องพิมพ์ว่า drop d r o p drop colon ครูปอไม่แน่ใจว่าไอ้จุดสองจุดมันเรียกว่า colon หรือเปล่า ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็จำไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เป็น drop หนึ่ง drop one นะคะ pineapple สับปะรดคำศัพท์อยู่ที่ dark สามใช่ไหมคะ ก็เป็น drop สาม mango mango อยู่ที่ dark ห้า ก็ต้องเป็น drop ห้า mangosteen อยู่ที่ dark หก ตรงนี้ก็เป็น drop หก grape grape อยู่ที่ dark สอง grapes อยู่ที่ dark สอง ก็ต้องเป็น drop สอง durian อยู่ที่ dark สี่ ตรงนี้ก็เป็น drop แล้วก็เลขสี่นะคะ อันนี้คือการลากวาง อ่ะ เราไปดูซิมันลากวางได้จริงๆไหม กดไปเลยค่ะ สมมุตินะคะ อันนี้อย่าลืม อย่าลืมแก้ไขฟอนต์ ปรับขนาดฟอนต์นะคะ เพื่อความสวยงามของใบงานเรา เลือกฟอนต์ตามใจชอบ ขนาดเท่าไหร่ว่าไปค่ะ สีฟอนต์ สีน้ำเงิน background สีฟ้าก็ได้ border color กรอบเป็นสีเขียวละกัน ตรงนี้ก็ปรับขนาดเข้มอ่อนนะคะ border ก็โอ้ใหญ่ไป เอาประมาณนี้ กด apply ให้ทั้งหมดมันเป็นสีนี้ไป เรามาดูซิว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันมันลากวางได้จริงไหมนะคะ อ่า มันก็จะมาตรงที่เรา drop ไว้ ปึ๊บ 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 สมมุตินะคะ นี่ครูปอใส่ไปมั่วๆนะ อ่ะ สมมุติว่าเสร็จแล้วใส่ชื่อ แก้ไขขนาดฟอนต์นิดนึง โอเค เซฟ ปึ๊บ เด็กหญิง เด็กหญิงอะไรว่าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชั้น ปออะไรหรือว่าใครอยู่เกรดอะไรก็ ว่าไปนะคะ เลขที่ สี่สิบ ประมาณ อ่า อันนี้ก็ drop อ่า เรามาตรวจดูซิ ถ้าเด็กทำเสร็จแล้ว ถ้าข้อไหนถูกก็จะขึ้นเป็นกรอบสีเขียว ข้อไหนผิดก็จะเป็นกรอบสีแดง คะแนนก็จะอยู่ด้านบนประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิม เสร็จ กดบันทึก นะคะ อ่า เลือกเป็น no ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเราเลือกเป็น private เลือกเป็นส่วนตัว มันจะสามารถ เก็บใบงานเราได้ สามสิบ ใบงานนะคะ อืม อย่างครูปอนี่ก็เหลืออีก สิบเอ็ด แล้ว ใส่ ใส่ไป ใบงานที่เท่าไหร่ สมมติใบงานที่สอง fruit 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 แล้วก็กด save โค้ดไปค่ะ กลับเข้าไปที่ my worksheet กลับเข้าไปที่ my worksheet นะคะ เข้ามาที่ใบงาน กด custom link ค่ะ แล้วก็ ปรับ แก้ไขตรงนี้ได้เลย ชั้นอะไรว่าไปนะคะ ใบงานที่สอง ปึ๊บ แล้วก็กด custom link แล้วเราก็เอาลิงก์นี้ค่ะ ไปส่งให้เด็กเรานะคะ เวลาเราเช็คว่าเด็กคนไหนส่งงานของเรามาแล้ว เราก็ไปที่ My Mailbox ค่ะ เลือก Grade Level ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเด็ก อ่ะ Grade Level สามทับหนึ่ง สมมุตินะคะ อันนี้ของครูปอ สามทับหนึ่ง ใบงานที่เท่าไหร่ ใบงานที่แปด ที่เก้า อ่ะ สมมุติครูปอใบงานที่แปดละกัน อันนี้ก็จะเป็นเด็กห้องปสามทับหนึ่งนะคะ เป็นใบงานที่แปดนะคะ อ่ะ ดูใบงานที่สอง ก็จะประมาณนี้ ใบงานของเด็กจะมีอายุ สามสิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องตรวจใบงาน ก่อน สามสิบ วันนะคะ อ่ะ อย่างของ ของเด็กคนนี้นะคะ เหลืออีกแค่หนึ่งวันมันก็จะลบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูคนไหนจะเซฟใบงานเพื่อไปทำผลงานก็ กดเซฟแล้วก็ปริ้นออกมานะคะ ไม่งั้นมันจะลบของเราไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ